สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Nutnicha ศรีบุญเรืองค่ะ ชื่อเล่นครีมนะคะ วันนี้เราจะพามาแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานีค่ะ นั่นก็คือมูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าจังหวัดอุดรธานีค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ เราไปรับชมบรรยากาศด้านในได้เลยค่ะ เมื่อถึงทางเข้าจะมีจุดลงทะเบียนเพื่อเข้าชมสถานที่ค่ะ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นจุดศูนย์รวมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม วิถีบรรพบุรุษ และหลักปรัชญาของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดอุดรธานีค่ะ ภายในจะมีร้านขายของที่ระลึก ของมงคล วัตถุมงคลเสริมดวงประจำปีเกิด ร้านชุดเช่า มีชุดเช่าไว้คอยบริการ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าสิบ บาทถึง หกร้อย บาทค่ะ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี ถูกออกแบบเป็นกลุ่มอาคาร ประกอบด้วย อาคารเฉลิมพระเกียรติ อาคารพิพิธภัณฑ์คุณธรรม อาคารการเรียนรู้ หอประชุมปรีชาชัยรัตน์ สำนักงาน ตำหนักเทพเจ้าสามองค์ ห้องอาหารมงคล และร้านค้าต่างๆ นอกจากนี้ยังมีการจัดทำสวนหินสลักขนาดใหญ่จำนวนมาก ภายใต้ชื่อสวนคุณธรรมพันปี ยี่สิบสี่ กตัญญู ซึ่งจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความกตัญญูรู้คุณ ซึ่งเป็นคุณธรรมหลักของชาวจีนจำนวน ยี่สิบสี่ ภาพค่ะ ภายในสวนยังตกแต่งด้วยไม้มงคลของจีน อันได้แก่ ต้นเขามังกร ต้นหลิว ต้นไผ่ดำ ประทัดจีน หงฟู่ บิโกเนีย โป๊ยเซียน พุทธ เทียนหอมที่รายล้อมสระบัว และบ่อปลาคาร์ฟจักรพรรดิค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานีของเราค่ะ เป็นที่ที่สวยงามมีผู้คนมากมายเข้ามากราบไหว้บูชาสักการะที่นี่ค่ะ สามารถเข้ามาแก้ชงได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ขอบคุณค่ะ